ชิน บัดดี้ไฟท์
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ไม้ วันนี้ผมจะมารีวิว S-TD04 เป็นของใหม่จาก บัดดี้ไฟท์ ภาคชินของ ดราก้อนเวิลด์ มาพร้อมกับความสามารถใหม่นั่นก็คือ G-BOOST-Base เป็นความสามารถเมื่อเริ่มต้น Attack Phase จะ buff พลังให้กับการ์ดทุกใบบนสนามของเรา ถ้าบนสนามของเรามีเผ่ามังกรเทพอยู่ การ์ดบนสนามของเราทุกใบจะบวก1 critical ใน 1 กล่องจะมีฟอยล์หน้ากล่อง 1 ใบ และการันตีการ์ดแบบไม่ฟอยล์อีก 21 แบบ ยังไม่พอยังมีสุ่มหลังกล่องอีก 4 แบบ โดยสินค้าชุดนี้ 1 กล่องจะอยู่ที่ราคา 135 บาท เริ่มจำหน่ายวันที่ 13 พฤษภาคม จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย ก่อนเข้าสู่เนื้อหาหลักขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ใบหน้ากล่องกันเลยนะครับ มังกรเทพผู้ลืมตาตื่น กากันทัวไนดากอนมีความสามารถดากอนนะครับผม การ์ดใบนี้สามารถใช้ได้ทุก flag call cost จ่าย1 gauge นำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ soul และยังมี skill G-BOOST-Base เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ของเราใน turn นี้การ์ดบนสนามของเราทุกใบ Power บวก 10,000 จากนั้นถ้าบนสนามของเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่ ใน turn นี้เผ่ามังกรเทพของเราทุกใบจะได้รับ1 critical เป็นการ์ดที่ช่วย buff พลังให้กับเผ่ามังกรเทพนะครับ มี Double Attack Soul Guard ต่อไป Evolution Blade กลาเฟมดากอน call cost จ่าย2 gauge เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster ของฝ่ายตรงข้าม1ใบ และยังมี skill Counter Act เราสามารถ call การ์ดใบนี้จากมือโดยจ่าย call cost ได้ ต่อไป มังกรเทพผู้ลืมตาตื่น ลาเฟนกาดราก้อน call cost จ่าย1 gauge นำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ soul เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge และเราได้รับพลังชีวิตเพิ่ม1หน่วย มีความสามารถ soul guard และ move ต่อไปลันเซกาดราก้อน call cost นำการ์ดจากช่อง drop 1ใบเข้าสู่ soul การ์ดใบนี้ และจ่าย1 gauge หากบนสนามของเรามี monster ดราก็อดอยู่ ไซส์ของการ์ดใบนี้จะลดลง1และยังมี skill ดราก้อนของเราทุกใบได้รับความสามารถ penetrate และการ์ดเหล่านั้นจะไม่สามารถถูก rest ด้วยความสามารถของคู่แข่งได้ การ์ดใบนี้มีความสามารถ Triple Attack Soul Guard ทำให้การ์ดเผ่าดราก้อนของเราจะไม่ถูก rest จากความสามารถของคู่แข่งได้ ต่อไปมังกรเทพผู้ลืมตาตื่น เดเกนกาดากอน เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีใน turn นี้ เผ่ามังกรเทพของเราบนสนาม1ใบ ได้รับ power บวก 5,000 การ์ดใบนี้มี Double Attack นะครับ ต่อไปมังกรเทพผู้ลืมตาตื่นดอลกาดา call cost จ่าย1 gauge เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ถ้าการ์ดใบนี้มี power 10,000 หรือมากกว่าทำลายการ์ด monster บนสนามของคู่แข่งทั้งหมด โจมตีทีเดียวหายหมดบอร์ดเลย ต่อไป มังกรเทพผู้ลืมตาตื่น มูดกาดา เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ถ้าการ์ดใบนี้มี power 10,000 หรือมากกว่า ใน turn นี้การ์ดใบนี้ได้รับ2 critical และการ์ดใบนี้มีความสามารถ penetrate อีกด้วย มีทั้งบวกคริมีทั้ง penetrate กันเลยนะครับ ต่อไปกาแคทเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม ถ้าบนสนามเรามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นอยู่นำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge และจั่วหนึ่งใบ เป็นการ์ดเมื่อลงมานะครับ ถ้าบนสนามของเรามีเผ่ามังกรเทพแล้วก็จะได้ charge and draw นั่นเอง ต่อไปมังกรเทพผู้ลืมตาตื่นกากาเซล เมื่อการ์ดใบนี้ลงสนาม ใน turn นี้เผ่ามังกรเทพบนสนามของเรา 1 ใบได้รับ power 5,000 เป็นการที่ช่วยบวก power นะครับ ต่อไปมาดูที่เวทมนต์ใบแรก Boost On ร่ายการ์ดใบนี้ได้ เมื่อบนสนามของเรามีเผ่ามังกรเทพอยู่ เลือกความสามารถหนึ่งอย่างจากด้านล่าง เราสามารถร่าย Boost On ได้เพียง turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น skill แรกนำการ์ดใบบนสุดของเรา 3 ใบเข้าสู่ช่อง gauge skill ที่ 2 เราได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 3 หน่วย เป็นการ์ดที่ช่วยในการชาร์จ gauge หรือเพิ่มพลังชีวิตนั่นเอง ต่อไปกลาเดนใน turn นี้เผ่ามังกรเทพของเราบนสนามทุกใบบวก power 10,000 เป็นการ์ดที่ช่วย buff พลังให้กับเผ่ามังกรเทพนะครับ ต่อไปดากอตชาย cast cost จ่ายพลังชีวิต 1 หน่วย เลือกความสามารถ 1 อย่างจากด้านล่าง เราสามารถร่ายดากอตชายได้เพียง turn ละ 1 ครั้งเท่านั้น skill แรกนำ item ที่เป็นเผ่ามังกรเทพไม่เกิน 1 ใบจากกองการ์ดกลับขึ้นมือ skill ที่ 2นำ monster ที่เป็นเผ่ามังกรเทพที่มีชื่อไม่ซ้ำกัน ไม่เกิน 2 ใบจากช่อง drop zone นำกลับขึ้นมือ เป็นการ์ดที่ช่วยหา item จาก deck ได้นะครับ ต่อไปกาโอลาเคิลร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อบนสนามของเรามีเผ่ามังกรเทพอยู่ cast cost จ่าย1 gauge จั่ว2ใบ จากนั้นถ้าบนสนามของเรามีดากอสอยู่ เราจะได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 2 หน่วย เราสามารถร่ายกาโอลาเคิลได้เพียง turn ละ1ครั้งเท่านั้น เป็นการ์ดที่มี skill จั่วนะครับผม ต่อไปดราก้อนชิลชิน โล่แห่งมังกรม่วง ร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่ง โดยที่เราไม่มี monster อยู่ช่องกลาง และเรามีเผ่ามังกรเทพอยู่บนสนาม เคาน์เตอร์ ยกเลิกการโจมตีนำการ์ดใบบนสุดของเราเข้าสู่ช่อง gauge และได้รับพลังชีวิต1หน่วย จากนั้นถ้าบนสนามของเรามีดากอสอยู่เราจะได้จั่วหนึ่งใบ เป็นการ์ดที่มีความสามารถยกเลิกการโจมตี ได้ชาร์จ ได้ life และยังได้จั่วอีก ต่อไปดราก้อนชิลชินโล่แห่งมังกรเขียว ร่ายการ์ดใบนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่ง โดยเราไม่มี monster อยู่ช่องกลาง และบนสนามของเรามีเผ่ามังกรเทพอยู่เคาน์เตอร์ ยกเลิกการโจมตี และได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้น 3 หน่วย ต่อไปลาไว Cast Cost ทิ้งการ์ดบนมือของเรา 1 ใบหรือมากกว่า เคาน์เตอร์ การ์ดบนสนามของคู่แข่งทุกใบได้รับ Power -3,000 Defense -3,000 และ-1 Critical เท่ากับจำนวนที่เราทิ้งจาก Cast Cost ไป จนจบ turn ต่อไป ดาบแสงมังกรเทพ กาไนเซเบอร์ Equip Cost จ่าย1 gauge เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี เราจะได้รับพลังชีวิต 1 หน่วย จากนั้นถ้าการ์ดใบนี้มี power 10,000 หรือมากกว่า เราจะได้จั่ว1ใบ ต่อไป ดาบมังกรเทพกากลิช Equip Cost จ่าย1 gauge และพลังชีวิต 1 หน่วย ถ้าบนสนามของเรามีดราก็อดอยู่ การ์ดใบนี้และดราก็อดของเราทุกใบ บนสนามจะบวก power 4,000 และการ์ดเหล่านั้นจะไม่สามารถถูกทำลายจากความสามารถของคู่แข่งได้ และความสามารถของการ์ดเหล่านั้น จะไม่สามารถถูกยกเลิกด้วยความสามารถของคู่แข่งได้ เป็นการที่ช่วยเคลือบดราก็อดให้ไม่ถูกทำลาย และไม่ถูกยกเลิกจากความสามารถของคู่แข่งนะครับ ต่อไปคมแสงมังกรเทพ กลาไนแดกเกอร์ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตี ถ้าการ์ดใบนี้มี power 10,000 หรือมากกว่า จนจบ turn นี้การ์ดใบนี้ได้รับความสามารถ Double Attack ความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละ1ครั้งเท่านั้น ต่อไปเป็นไม้ตายนะครับดราก็อดสไตล์สามารถไล่การ์ดใบนี้ได้ เมื่อคู่แข่งมีพลังชีวิต 4 หน่วยหรือต่ำกว่า โดยคู่แข่งจะไม่มี monster อยู่ช่องกลาง และเราใช้ G Boost ใน turn นี้ Cast Cost จ่าย 2 gauge สร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่ง 4 หน่วย ต่อไปเป็น flag ดราก้อนเวิลด์นะครับ ต่อไปเราไปดูการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องกันเลยครับ โดยสุ่มฟอยล์หลังกล่องจะมี 4 แบบนะครับผม
เข้าสู่ช่วงรีวิวหลังกล่องครับผม กาเฟรมดราก้อนครับผม เป็นฟอยล์นะครับผม แล้วก็ไม่ได้ไร้ขอบนะฮะ แล้วก็มีฟอยล์เป็นเส้นแสงนะครับผม รวมมันที่จุดกลางนะครับผม ทุกอย่างชี้มาที่จุดกลางนะครับ ต่อไปครับกราไบเดกเกอร์นะครับผม item อันใหม่นะฮะ ก็เหมือนกันนะครับผม เป็นฟอยล์ไม่ full art แล้วก็มีจุดศูนย์รวมแสงที่ตรงกลางนะครับผม เป็นเส้นแสงนะฮะ ต่อไป Dragon Shield โล่แห่งมังกรม่วงครับผม อันนี้ก็เหมือนกันครับผม เป็นฟอยล์เหมือนกัน สุ่มหลังกล่องนะครับ ลายโร่ทีแสบตาเลยนะฮะ สุดท้าย Dragon Strike ครับผม Impact ไม้ตายอันใหม่ของ G-Boost นะฮะ ใบนี้นี่สวยมากเลยนะครับ เป็นฟอยล์นะครับผม สีเข้มมากเลย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ไฟเตอร์ไม้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ